สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ พี่เดชทนงก็พาไป ตัดอ้อยพันธุ์สิงคโปร์เพื่อมาทำพันธุ์ต่อนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆตามไปดูในคลิปเลยนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้สวนเดชทนงนะครับนาเดชครับพาทุกท่านนะฮะ มาตัดอ้อยอายุ 6-7 เดือนฮะเป็นอ้อยสิงคโปร์ครับที่เรา ขยายไว้ที่อำเภอวังหินนะฮะ ก็เครือข่ายเอามาปลูกเมื่อ 7 เดือนที่แล้วครับนี่วันนี้ก็มาเก็บผลผลิตแล้วครับ เป็นอ้อยโบราณครับอ้อยสิงคโปร์ฮะนี่ดูลักษณะลำนะฮะ นี่คือลักษณะอ้อยอายุ 6-7 เดือนนะครับผม ลำออกเหลืองๆแบบนี้นะครับเป็นอ้อยสิงคโปร์ครับ วันนี้ก็ สวนเดชทนงหรือนาเดชก็พาทีมงานมาตัด เพื่อเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับนี่คือลักษณะของอ้อยสิงคโปร์นะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับเรื่องสายพันธุ์อ้อยสิงคโปร์อ้อยโบราณอ้อยหวานกรอบนะครับ ก็ยังติดต่อมาได้ที่สวนเดชทนงนะครับ มีจำหน่ายท่านนะครับเป็นท่อนพันธุ์ฮะ ท่อนละ10 บาทนะครับนี่คืออ้อยสิงคโปร์ครับ บรรยากาศนะครับเนี่ยกำลังตัดแล้วครับทางนู้นทีมงานกำลังตัดแล้วฮะ สวยงามมากเลยนะครับนี่สวยงามมากเลยครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เป็นบรรยากาศของการตัด อ้อยพันธุ์สิงคโปร์นะครับนี่ฮะลักษณะของ ลำต้นที่เราตัดลงมาเรียงกันแล้วนะฮะ อ้อยอายุ 6-7 เดือนฮะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะตานี่ พอตานี่อ่อน ฮะเนี่ย อ่อนมากเลยครับข้อตานี่พร้อมจะนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ข้อตานี่พร้อมที่จะ เอาไปปลูกทำพันธุ์ได้ อย่างสวยงามเลยครับตาสดทุกข้อเลยครับนี่ นะครับ นี่ครับ
พี่เดชทำอะไรครับเนี่ย
มา เอาต้นพันธุ์อ้อยสิงคโปร์ฮะ จากลูกฟาร์มเครือข่ายที่ไปเอาที่สวนเดชนงเมื่อ 7 เดือนที่แล้วครับ เอามาแค่ไม่กี่ข้อตานะครับ แต่ผลผลิตวันนี้น่าจะ เกือบ2 ตันนะครับ
โอ้
ผลผลิตฮะ
ครับ
นี่ครับดูลักษณะนี้เหมาะสำหรับการเอาไปทำท่อนพันธุ์นะครับข้อตามันสดทุกตาเลยครับ ลักษณะของอ้อยสิงคโปร์ครับนี่ นะครับ
โอ้ลักษณะนี้เหมาะกับการ
นี่ข้อตาแหลมๆขึ้นมาแล้วก็เป็นร่องยาวยาวอย่างนี้ฮะนี่คืออ้อยสิงคโปร์อ้อยโบราณ นะครับอ้อยกรอบอ้อยควันนะครับ คั้นน้ำก็ได้ครับ
ทำไมมันถึงชื่อสิงคโปร์พี่รู้ไหม
ผมก็เห็นเขาเรียกกันมาอย่างนี้ฮะ ผมว่าต้องไปตามดูอีกทีนึงว่าเพราะอะไรนะ ต้องฝากผู้รู้ด้วยฮะช่วยตอบด้วยนะฮะ
ครับ
ทำไมเขาเรียกอ้อยสิงคโปร์เขาเรียกมันอย่างนี้ฮะ จริงมันอยู่ประเทศไทยเนาะ
อยู่ประเทศไทยบางทีผมก็ไปมาเลครับไปลาวก็มีบางทีผมก็ไปกัมพูชา
ผมก็สงสัยเหมือนราคาน้ำมันทำไมต้องอิงราคาน้ำมันสิงคโปร์เนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน
แม้แต่อ้อยก็เป็นสิงคโปร์แล้ว
<laughs> มันมีแป้งสิงคโปร์เลยนะครับ
โอ้ครับครับ โอ้นึกว่ามีแต่อ้อยเนาะแป้งสิงคโปร์ก็มีผมเคยกิน
เนี่ยมีแป้งสิงคโปร์ด้วยนะ
ลอดช่องก็สิงคโปร์ครับที่ผมเคยกินนะพี่
เออใช่ ไม่เข้าใจเลยเนาะ
ครับครับ
ทำไมต้องอินสิงคโปร์เนาะ
นั่นสิ
โอ้ยประเทศ